เรียบร้อย restart เกม
ก็ต่ายหัวโตชาวบ้านอ่ะเดินเป้ามันจะใหญ่ขึ้นวะ
ไม่น่าจะใหญ่นะพี่แค่จับลูกบอลโยนใส่
ไม่น่าง่ายนะ
มันน่าจะต่อยกันนะกว่าจะโยนไอ้นี่เข้านะ
ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจับมากเกินไปเดี๋ยวทุกคนก็ช็อตกันหมด
<laughs> ใจเย็นนะกูต้องเอาตัวที่เก่งๆแล้ว นี่จิกได้แน่นอนยูนิคอร์นเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs>
โคตรเจ๋ง
กูอยู่ทีมใครนะเอาทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นสองคนนะ
ช็อตนะช็อตนะ
จัดไปเลยพี่
เราต้องโยนสีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโคตรทำไมเกมมันแฟร์จังไงมันทำไมมันอยู่ข้างนั้นสองคนนะ
ที่โอ้เต็มกระบาล
ฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
ยำกำหม่อมเออทำไมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวกูรีเกมใหม่
โอ้ย
มานี่โยนเข้าโกย
รีเกมนะครับ เอ้ากำลังจะรีเกมเลย
เรียที่ไม่แพ้
มาขออนุญาตรีเกมครับอันนี้ทีมละ3เท่ากันแล้ว
เฮ้ยมันไม่รีบมันเอาเลยมันเอาเลย
เออเอาเลยมาเพราะฉะนั้นกูไปแล้วลูกบอลกูแล้ว
ผิดตัวผิดตัว
ไปเลยทีมฟ้าไปเลยสู้
ฟิวนี่ ก็เก่งนะครับ นี่เป็นไงนี่กูเรียนไม่ต้องหาใครด้วย นกเป็ดน้ำไปแล้วนี่ ใครแม่งเตะกูเข้าลูกไอ้นี่วะ โอ้ยจะปึ๊บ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 เอ้ากูดึงใครเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย ไม่ทันโอ้ยเอาไปแดกแล้ว
ไม่อย่างเงี้ยนะหยิบปุ๊บวิ่งเลย
โยนบอลเข้าพี่ลีแม่งนี่ อ้วก เราฮะ
ไปต่อตามมัน
ไรเดอร์คิกแม่งเฮ้ยไปไหน ทำไมพี่ลีรอดได้เฮ้ยกูไปแล้ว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 กูไปเฮ้ยกันให้หน่อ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 ยเฮ้ยกันให้หน่อย
ไป
ไอ้เหี้ยพี่ลีโยนไม่เข้ากูโยนเองแม่งเลย
ไอ้กูเตะไม่ตลกว่ะอะไรวะ
เฮ้ยดิ
กูโดนอุ้มเป็นบอลเลยสัตว์
ไอ้พวกเรื่องกันกูอย่างดีเลย
กันสุดทีนบอกเลยวันนี้
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอาเอ้ยกันให้หน่อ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 ยเอ้ยสบาย เอาใครเข้าเรื่องไป
สามคนพร้อมกันแล้วไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวใครไปอยู่ในถังเครื่องซักผ้า ขอดูหน่อยดิ วิวไม่เข้าไปหมดเลย
ส่งตัวเองเข้าถัง
เฮ้ย อันนี้มานี่มานี่ไปเร็ว ไปเร็ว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  โอ้ ไอ้เหี้ยยูนิคอร์นกูไปเป็นเครื่องปั่นแห้งแล้วไอ้เหี้ย
ยับเลย
กูกับพี่ลี่หลบยาวเลยเหี้ย บินไม่กระโดดบินมันไม่บิน
เหี้ยไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยเหมือนเดิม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 เพิ่มเติมคือกูจับบอลวิ่งหนี <laughs> กูจับบอลวิ่งหนี
อย่ายุ่งอย่ายุ่งเราอะไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง
กูสลบยาวเลย
โอ้ยชนะ เก่งอ่ะเก่งอ่ะ ได้ฟุกจะบังกูทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยมีแม่งไล่เตะกูใหญ่เลย โดดเข้าเครื่องซักผ้าด้วย เฮ้ย เฮ้ยจับ ไปแล้ว
อี
นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำจงเจริญ
ไปที่ไหนไอ้กระต่ายเฮียนี้ตามไปจิกหัวกูด้วย
โอ้ย เหี้ยเล่นเกมนี้ก็ต้องไปหาหมอปากกูเลยเหี้ยปวดกรามชิบหาย
กูจะตายแล้วกูจะคิด
เฮ้ยปล่อยผู้ชนะเอาเขียว เฮ้ยผู้ชนะต้องการออกกล้องเขาต้องการสัมภาษณ์นี่ เตะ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  ไอ้เหี้ยครบเลยวะเนี่ยกูเห็นแค่งอนเอง เฮ้ยทำไมยูนิคอร์นแม่งไม่เต็มหัววะ คอหักไอ้สัส อุ้ยเหี้ยด่านเก็บเยลลี่เหี้ย
กูปวดหลังหัวเป็น
ไอ้ฟุก มึงกันไอ้มีไว้ ไอ้มีมันต้องมาซัดกูแน่นอนนี่
ปวดเชี่ยปวดคอ
สาวานนี่มันเกมคลายสมองแล้วทำไมกูเล่นแล้วกูปวดกรามมากเลยตอนเนี้ย
มันคลายสมองไงไม่ได้คลายกรามเนี่ย
กูเอาไอ้นี่เอาเป็ดไปดีกว่าไว้จิกหัว
กูไม่เอาสีน้ำตาลแล้วไอ้เหี้ยจิกหัวง่ายใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครทำคำวะ
ไม่ใช่จะกินทิชชู่
โอ้ไอ้คนที่วิ่งมาจิกหัวได้ไม่พูดด้วย
นี่แมวแมว
แต่ลงเจ็ด
นี่แมวส้มใส่ส้ม
อันนี้แมวส้มไม่มีอะไรให้ใส่ แต่ตาเนี้ยกูจะอยู่ทีมใครเนี่ยแหละกูทีมไม่มีกูบันไลแน่เลย ไปแล้วอยู่กับใครวะเนี่ย อ้าวอยู่กับพี่ลี่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ว้าย
ตายค่ะ
กูมักมากกูเอาเย็นไหลเลย กูเอาใหญ่เลย
ไอ้แมวเฮียนี่
เฮ้ยกูเอาใหญ่เลย
ช่วยกันขน
ยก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 
นะเหล่านะ
เฮ้ย
เยอะนะ
ไปนี่
เฮ้ย เฮ้ย เยลลี่กู
ยำกำหม่อม
ไหลเยอะนะ
เฮ้ยเยลลี่ไปไปไปเดี๋ยวกันให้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 
ไม่เอา
เฮ้ยมานี่เฮ้ยกันให้กันให้กันให้ไอ้กูมองไม่เห็นตัวเองเฮ้ยมานี่ เฮ้ยเฮ้ยมานี่ มานี่มานี่ ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าขวาง
เฮ้ย
จะเจอความอ้วนเลยแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ชิตมิส
เอาไปลงเอาไปลงเอาไปลงลงลงเออ
ไม่หมดอะ
ชิบหายโอ้โห
ไม่ลงไปด้วยเลยล่ะ
เฮ้ยมานี่ไอ้มี่
เอาคู่คู่
กูมักมาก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 
มาดิ
เฮ้ยไอ้มี่ไอ้มี่ของกูไอ้มี่ของกูเนี่ยเอามานี่ ไอ้มี่ ไอ้ฟุกมันจะเตะกูไอ้ฟุกอย่า เราเป็นแมวด้วยกัน
ไม่มึงไม่ใช่ทีมเดียวกู
กูเอาบังไอ้สัส
ไอ้นี่กูขนาดกูไม่ยุ่งจะเอา
ไม่มีใครช่วยกูเลย
ไปมันไปกูลากไปเลย
ช่วยด้วยกูโดนกระต่าย
คุยเลยคุยเลยคุย
ตัวนี้ไปลงหลุมเนี่ย
เฮ้ยไปกันเลย
ไอ้พวก
เฮ้ย
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะรีบ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยที่ฐานหน่อยช่วยที่ฐานหน่อย กูไม่ให้เข้า ไอ้พวกไอ้เหี้ยไม่ออกไป
ไปแล้ว
เฮ้ยกูจับยันลี่ไว้ กูจับยันลี่ไว้ กูจับยันลี่ไว้
นี้ไปลงหลุมเนี่ย
ไอ้สัตว์ไปนู่นเลยมึงอะ
กูจับยันลี่ไว้ กูจับยันลี่ไว้
โอ้ย
กูจับยันลี่ไว้
ไอ้เหี้ยนี่กัดไม่ไหวเว้ย มันเข้าไปกับเยลลี่เลย
กูจับยันลี่ไว้ เฮ้ยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยกูเลย
ไปพวกไป
ไม่ได้กูหลับตา
ไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไป
มันเปิดเร็วเปิดเร็ว
ตัวนี้ไปลง
ไอ้เหี้ย
ไม่มีเต็ม ไม่มีเต็ม ช่วยกูด้วยกูโดนยิงว่ะ
เฮ้ยเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่มา ทำไมตัวใหญ่ตัวมันชนะเลย กูไม่ให้กูไม่ให้เออเหี้ยทำไมกูตก
ไม่นะ ไม่ไม่ ไม่ ไม่
เฮ้ย
ยำกำลัง ยำกำลัง
ไม่เอา ไม่เอากูไปแล้ว เฮ้ยช่วย กูเอาบังกูเอาบังไอ้สัสกูเอาบังกูบังอุ้ยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
โอ้ย
เฮ้ยไปไหน
หยุดก่อน
ไปแล้ว
ยินลี่กู ยินลี่กูเฮ้ยกูไปเลย ไปนี่กูไปนี่กูไปนี่
เลย
กูไปนี่อย่าดึงอย่าดึง
โอ้ my god
อย่าดึงอย่าดึง เอ้ยอย่าดึงอย่าดึง
ไม่นะ
เฮ้ยกดสวิตช์กดสวิตช์กดสวิตช์ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวิตอย่าไปยุ่งกับสวิต
ไอ้เหี้ย
ไปยุ่งกับสวิต
มันดึงมันดึงมันดึงมานี่ มันดึงมานี่มันดึงมานี่ ไอ้เป็นเหี้ยอะไรกับไอ้เยลลี่อันเดียวเนี่ยมึงเยลลี่อันเดียวเนี่ย ไอ้เอาไปไม่เอาอันอื่นดิ กูอยากได้อันใหญ่
กูก็อยากได้อันใหญ่เอาดิ
ไม่ได้กูอยากได้กูขอกูเถอะ
เอาดิ โอ้ยโอ้ย
ไอ้สัตว์เยลลี่อย่างเดียวฆ่ากันไป
ได้ตัวใหญ่แล้วได้ตัวใหญ่แล้ว
กูไม่แก่
เฮ้ย
โอ้โหมานี่เลยมากูเลย
ชก
มาดิ
ชก กูไม่ให้เอาไปกูไม่ให้เอาไป
ขอบคุณที่มาส่งครับ
เฮ้ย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  กูดึงกลับ กูดึงกลับไอ้เหี้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว
ไปคู่เลยยัดแม่
โอ้
ไปเร็วกูไปเร็วช่วยด้วยช่วยด้วย
เราเรียกกระต่ายตัวนี้มันดิ้นอ่ะ
พี่ลีทำไมพี่ลีเหมือนกระโดดช้อปปิ้งเลยเฮียพี่ลีเข้าไปพี่ลีพี่ลีเข้าไปเข้าไปสับสวิตช์สับสวิตช์
สวัสดีครับ
ไอ้มาทำเหี้ยอะไรพี่ลีสับสวิตช์เลยสับสวิตช์เลยไปเลย
เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
หยุดเอากูจะไปโยนลงหลุมซะเลย กูหยิบเยลลี่หยิบเยลลี่ไม่ได้สักอัน
เย้ MVP กู MVP กูออกไอ้เหี้ย
หลุด
ยำกำหม่อม
กูหลุดเลย
ตื่นมาโอ้โห เฮ้ย กระต่ายตัวหลังมันทำอะไรกันนะ
กูโดนคิวทั้งเกม
เป็นโซน
กล้าม
ไอ้เหี้ยทำไมเกมนี้มันใช้พลังงานเยอะจังวะไอ้เหี้ยเขาให้หย่อนเยลลี่พวกมึงสองคนหย่อนตัวเองลงไปทำไม
ไอ้เหี้ย
รู้สึกเป็นไอมีมอะที่มันเป็นแบบไอ้รูปเทาๆแล้วเป็นคนกล้ามใหญ่ๆ รู้สึกว่ากล้ามมันใหญ่ก็เท่านั้นเลยกล้าม
กูจะไปเอาเยลลี่ไอ้ที่นี่ก็ต่อยกูจังเลยพวกไอ้พวกนี้ต่อยพวกเดียวกันเก่งเลย
โอ้ย
ป่าอุ้มกูไม่หยุด กูอุ้มป่าตลอดโดน
ไอ้ที่โดดสภาพแย่งอยู่สองคนแย่งอยู่สามคน
วิธีการมีกรามแบบแชทนะครับ ก็ หนึ่งครับโหลด Party Animal กรามไม่ค้างกรามขึ้นนะ
แม่งไงต้องหาบ่อบ่อยๆแล้วเนี่ยฮอกกี้เหรอนี่ดันเอาเหี้ย เฮ้ยกับเฮ้ยกูเป็นกรมการนี่ เตะมา
เอาทำไมกูเป็น ไอ้เหี้ยเสือกก็ถูกตัวอีกกู
เฮ้ยมา เป็นกัปตันโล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 อย่าเตะอย่าเตะ เฮ้ย
เอาไป
ทุบ เฮ้ย ชิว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 สีฟ้าสีฟ้าของกูเอ้ยอย่าเตะเข้ากรงอย่าเตะเข้ากรงตัวเอง
โอ้ยหมูง่วง มันมาอีกเลย
ไอ้มี่ ไอ้มี่เฮ้ย บล็อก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 ได้เออ
ไปไป
ซ้ำพี่ลีแม่งซ้ำพี่ลีซ้ำพี่ลีซ้ำพี่ลี เฮ้ยไอ้เข้ากรงตัวเองกรงตัวเองกรงตัวเอง ไอ้เด้ย
อย่าทำโก
เกาะมัน
โอ้เมสซี่ไอ้เหี้ยเมสซี่เตะเข้าโกแต่
กูดันแล้วกูไม่รู้กูดัน
เหี้ยพี่ลีเอาไปเด็กเลย
พี่เก่งมาก ก็ตายนี่ลากกูเข้าโกตั้งแต่เริ่มเกม
เฮ้ยถือโล่ใหม่ มา เฮ้ยเขาให้มาเตะบอลไม่ได้มึงมาจับอะไรกันเนี่ย
มันอะไรกระต่ายตัวเนี้ย
นี่ดอกคิก
เฮ้ยวิ่ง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 หน่อย
ดูนี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่เฮ้ยเตะกูทำไม
โอ้ยไอ้
เฮ้ยเขาโก้แค่โก้นิดเดียวเนี่ย
กูรอดกูรอดกูรอด
เย้เย้ ไอ้เหี้ยเตะหน้าหันอะ ไอ้เหี้ยนี่คือ
ต่อยหน้า
ลูกเตะ power slide นะฮะ เอาโล่มาให้กู นี่ เตะเตะเตะเอ้ยโอ้โห นี่เป็นไง อ้าว ไอ้เหี้ยนี่ กรรมการครับนักบอลแม่งเตะกันเองแล้วครับ โอ้ยเหี้ยคอหักเลย เยี่ยมหมวกล่วง
90% กูโดนอย่างนี้ทั้งเกม
เกมนี้เขาให้เตะบอลไม่ใช่เหรอทำไมมาเตะกันเองเป็นโก
เตะเตะ
ตื่นเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ดาว
นี่ ไอ้นี่เฮ้ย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 
ตีไปตัดตีไปนะ
นี่ตีไปเร็วตีไปเร็วตีไปเร็ว เฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยบอลคงหนักมากอะ
เฮ้ยฝากด้วย
ทำอยู่ทำอยู่ไอ้
กูโดนเลย
กูอยากฟ้องกรรมการจังเลยแม่งเขาไม่เตะบอลกันแล้วมันเตะกูกันแล้วเนี่ย บอลมีให้เตะไม่เตะ
ฝากด้วยน็อตก็ฝากด้วย
ฝากด้วยเลยโดนยำอยู่เนี่ย
ยำกำหม่อม
กรรมการบอกใบเหลืองไม่ตั้งแต่เกมแรกแล้ว เอาทำไมโดนเนาะ เฮ้ย
โอ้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 
นี่นี่ นี่ นี่ นี่อุ้ยโอ้โห
เต็มกระบาลเลย
อุ้ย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 เฮ้ยเตะว่าวเตะว่าว กูยอมเป็น กูยอมขวางกูยอมขวาง เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เพื่อนร่วมทีมเตะกูเป็นลมแล้วค่ะ
ไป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 
หนูไม่ได้เตะด้วยซ้ำอ่ะ
นี่แน่
ตกบอลตกบอลตกบอล
ไอ้พวกมึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยติดเที่ยอะไรเนี่ย นี่
ไอ้
เฮ้ยโอ้ยกด
เตะจุกกูไม่ได้อะไรนี่
โอ้ยจะถีบผมทำไม
ขอโทษนะขอโทษตีนมันลั่นไปเอง
ตื่น
ตีนมันลั่นไปเองเฮ้ยเมสซี่เมสซี่มาแล้วเมสซี่เมสซี่เตะนี่
ทำไมเนี่ยทำไมผมโดนทีมตัวเอง
ขอโทษก็ตีนผมลั่นไปเอง
ไอ้เหี้ยพี่ลิฟไปตามลูกบอลเลย
โดนนักบอลต้องใส่ไอ้เหี้ยนักบอล3 คน
ดูผมโดนทีบอีก
ไม่รู้กูเตะใครเหมือนกูเตะใครไม่รู้สองตีนไม่ไปประกบหน้าเลย
เสือไม่ถีบทีมเดียวกันเองอะกรรมการ
เฮ้ยมาไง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 
เตะเตะเตะ
กูปัดไปไกลๆปัดไปไกลๆ
ตัวนี้มันลงจับจมูกกูอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย
ปัดไปไกลๆปัดไปไกลๆนั่นกับกูหน่อยที่ คุยอะไร
ไอ้กู
คุย คุยคุย คุยอะไร ไอ้มี่
โดนจมูกจับกูไปเลยแล้วปล่อยกูดิ
กัดดาวลูกกัด
ไอ้มี่บอลไม่สนใจแล้วเหรอเพื่อนมาสนกูแล้วเหรอ
ลูกมันอยู่นู่น ไอ้ชิบหาย
หันไปหยิบโล่กัน นี่ปากกาโล่พังงาน เฮ้ยเอ๊ะ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
เฮ้ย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  อ้าวอย่างนี้นี่ปัดไปใกล้ๆปัดไปใกล้ๆปัดไปใกล้ๆ
ปล่อยกูเป็นอะไรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไร ปล่อยกู
เอ้ยไอ้นี่อีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยกูช่วยทีมก่อน ไอ้เหี้ย ไอ้นี่โอ้
ไม่ได้แดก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 ที่อะไรไม่ได้แดก
โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหปิวเลยกู ไม่มี airtime เลย
No airtime เลยจังหวะนี้
เออ
ชีวิตกูเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตลอดเวลาช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อายุยา
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยโอ้ย
ตื่นแล้วลูกตื่นแล้ว
นี่ บอกได้บอกได้บอกได้ เตะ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 ที่ไม่ใช่เตะกันเองอะ บอกได้
ตีโลไปตีโลไป
บอกได้ บอกได้ โอ้ย เอ้ยก็อะไรเนี่ย อะไรกับกูนักหนา ตื่นตื่นตื่นเอาดันดันไปช่วยดันไปช่วย
ง่วง
เย่
ยังง่วงไม่หาย
ไอ้นี่ ไอ้นี่ยังไงมึงยังไม่จบเกม
อุ้ย
ไอ้ฟุก ไอ้ฟุกกูบอกว่าเกมเนี้ยเขาให้เตะบอลไม่ได้มาเตะกู
สมัยป้าใครพี่มีโอกาส
โทษนะครับพี่เสือเตะคนกันเองก็ได้ครับแต่อย่า
ไม่รู้
ทีมเดียวกันครับผมว่า
เอาบางทีผมก็แบบมันจังหวะมันได้ไงคุณ
ไม่รู้ว่าพี่เสือโดนสองตีนกูประกบหน้าไปแล้วอะ
ไม่ตอนช็อตที่คนโดนเตะมันโดนช็อตสุดท้ายพอดีกันตอนที่ผมไป
ไอ้เหี้ยกูไม่มี airtime ไปแล้วเสือหลอกคนเดียว หัวกูหักไปแล้วกูต้องไปการหาหมอด่วน
ๆด้วยให้กระต่ายเฮียนี่มันกินเนื้อ
ๆกระต่ายกินเนื้อ
โอ้โหรักบี้
เฮียรักบี้เล่นไงวะ
เนื้อ
หนูผมอยู่ได้อีกครึ่งชั่วโมงนะ
โอเค
ไปไหนอะ
งั้น
ไปข้างนอกหาอะไรกิน
โอเคค่ะ
งั้นหมดนี้เสร็จพอครับ
เหนื่อยเฮีย
เจ็บคอ
ก็เดี๋ยวเราพักคลิปนี้นะครับแล้วเราไปดูกันนะครับว่าคุณลิโนรุไปทานอะไรกันครับ
ตอนนี้เส้นเสียงกูไม่ไหวแล้วทุกคนเฮ้ยต้องเล่นตาม trailer นี่ต้องเล่นหมายชิบะ
ไม่ใช่ชิบะ
มันคือ
คอกี้
คอกี้เอ้ยหมายชิบะอะไรวะ
ชิบะเฉยเลย
แล้วมันไม่ใช่คอกี้ครับมันคือ
คอห่านฮะ
ครับ
ปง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 ถึงด่านสุดท้ายของชาวแก๊งจิ๊บหายกูวิ่งก่อนแล้วมึงเอา
ไปแล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
จับไอ้ขี้หน่อยไอ้ขี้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 
เอาเยอะ
อุ้ยจับบอลจับบอลจับบอล
จับบอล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 ไอ้ยี่กูบอลกูบอลกูอ้าวตอนนี้บอลอยู่
ไหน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 อะไรนะ
พี่จับกู
เฮ้ยจับบอลจับบอลจับบอลหัวกูหลอกก็จับหัวกูแล้ว
ไม่เลย
มาดู replay ดิว่าใครต่อยอ่ะเนี่ยมึงดูได้
จับกู
เนี่ยมึงต่อยกูก่อนเนี่ย โอ้โห
ใจผมชอบใจด้วยกันวะ
พี่ลีกูเตะเข้ากรงด้วยนะ เอาไปเอาไปยิงคน
โอ้ยไม่
เฮ้ย ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหต่อยจุกเลยหลับกลางสนามหญ้า สนามหญ้าสวยจัง
ไปไหนพี่ไม่ใช่
เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูได้เลยกูได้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 เอ้ยลื่นล้มลื่นล้มลื่นล้ม
ไปไหนไม่ต้องไป
กูเหนื่อยมากไอ้ เอาแม่งส่วนตัวกันแล้วเนี่ย
เหี้ยส่วนตัวกูไม่ได้สัตว์
จับเอียง
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ครับทีมฟ้าครับประชุมด่วนครับประชุมด่วนครับเอาแท็กติก AB
ได้ค่ะผมเอากวางมูได้
โอ้ยสีแดง สีแดง เฮ้ยใครเฮ้ยอย่าลากกูใครว่าลากกู ไม่เอา
ตัวเนี้ยไม่ต้องยุ่งเลยคอกี้อ่ะ
แม่งมีคนล็อกคอกู
ทัชดาวไปแล้วจังหวะนี้
กรรมการครับมีคนล็อกคอกู มีคนล็อกคอกู มีคนล็อกคอกูไม่ให้จับบอลด้วย
ไปแล้ว
ไม่ขอ
กูไป กูไป เฮ้ยหมดแรง
โอ้โห
มานี่มานี่มานี่
ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงเดี๋ยวแขนหลุด โอ้แม่งวิ่งคนไกลอะ
พินกิ้งเลยอ่ะ
มาดิไม่ทันกูจับใครวะ จับกูอีกเหรอ
โอ้
เอา อย่าไอ้กวาง
ไปแล้ว
ผิดแล้วล่ะสิ่งที่เธอจับน่ะ มันคือฉัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยจับบอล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 
อย่ามาจับเลย โอ้ย
เกมนี้เขาให้ใช้เสียงเล่นเขาไม่ได้ใช้ skill เล่นนี่ใช้เสียงเล่น
โฟกัสโฟกัสก่อนครับ
โฟกัส ล็อกตัวกูแน่นอนเลย
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่ผลักเข้าให้อ่ะขอบคุณนะ
วาย
ขอบคุณเธอขอบคุณนะ
อุ้ยโดนกันโคมานี่
ด้วยด้วย
เฮ้ยขอขวดขอควายขอคนขอข้างนี่กูกิ้ง
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
คนอ้วนเลย
เฮ้ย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  stamina กูมาแล้ว stamina กูมาแล้วกูอมมาเลย เฮ้ยวันนี้ ไอ้เหี้ย จับไม่ทันโอ้ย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 อย่าดัวบัตรครับ ไอ้เหี้ยจับไม่ทัน
ชุดยาว
จับไปพวกนั้นกูจับบอล
เออ
โอ้ยปวดเยี่ยวเลยกู
แม่ง ไม่ได้แล้ว เฮ้ยโอ้ย
ไอ้เตะ
ไอ้เตะกูเลยคอหักเลย เฮ้ยวิ่งวิ่งเอาทำไมปล่อยลงปล่อยลง เฮ้ยไม่เอาไอ้ ได้มึงได้อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ ไอ้เด้
ให้ลุ้นให้ลุ้น ให้ลุ้นให้ลุ้นให้ลุ้น
กูจบเกมนี้ เสียงกูแตก
คอเย็น
หาหมอทุกคน
เนี่ยอีกสักพักอะโรงพยาบาลเนี่ยมีชื่อ6คนเนี่ยแน่นอนโรงพยาบาลเดียวกันเลย เฮ้ยไปเดี๋ยวช่วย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 นี่ เฮ้ยจับบอลจับบอลจับบอลจับเคบอล
โอ้ ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มา มา
กรรมการครับ
ถ่ายไว้
มีคนไม่พอใจผลคะแนนครับมีคนต่อยกูครับ
พี่
โอ้
ลีปิวเลย
ตายกูตายแน่อีกกี่ลูกเนี่ย
โอ้ย
ไปแน่
จับผมทำไม
โอ้ยไอ้ของ
ไอ้เหี้ย แม่งโคตรนิ่มเลย
เขาเนี่ยของโคตรไปแล้ว
โอ้ยอย่าลากกูเลย โอ้โหมีคนไม่พอใจคะแนนครับ กู วิ่งสองมือเลยเป็นไง วิ่งจำแอลกับคอกี้ เอ้ย เฮ้ยต่อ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 ย กูใส่สกัดนี่โดนทีบ นี่คือ
ไอจิ๊บหาย
ไปไหน ไปไหนไปไหน
อ๋อไอ้เหี้ย
เอ้ยจบเกมแบบสวยงาม โอ้ โอ้ไหน
เหนื่อย
โอ้ ใครเล่นเกมนี้ไม่เหนื่อยกูให้ถีบหัวเลยเฮีย
จับกูได้ไหมเนี่ย ขนกูร่วงหมดแล้ว
ขนร่วงตอนนี้กล่องเสียงจะร่วงแล้วเนี่ยมึงคุยเหมือนมีคนจับกูแล้ว ไม่ถ่ายรูปแล้วซัดตัวหน่อยดิมานี่ดิ
โอ๊ย
จ้าเอ๋คอกี้มานี่จ้า
โอ๊ยโอ๊ยคอกูหักหมดแล้วใจเย็นอโนริ
นี่ เฮ้ยกำลังรอเลยเดี๋ยวก่อน
จุบหน่อย
กูได้แค่ฟันในซะเนี่ย
โอ้โห
กระต่าย
โอเค
กำลังฟัน
มันจบมันก็จบ
เต็มหน้ากูเลย ไอ้สัส
ไปพอทุกคน
ไอ้เหี้ยแต่เกมมันยังไม่จบอ่ะดิ
ก็พอได้
เกมมันยาวกี่นาทีเนี่ย
เดี๋ยวกูเอ็นเกมให้
ก็แล้วจุกคอ
ตั้งแต่ในเกมยันจบเกมโบกหัวกูไม่หยุดเลยกระต่ายตัวเนี้ย
โบกหัวทิ่มหมดอะ
แต่ชอบช็อตเมื่อกี้มากกว่ากูกับพี่ลีดึงเธอ
โอ้โห หยุดจับเดี๋ยวไอ้สองตัวมีเขาเนี่ยมันเป็นอะไร
กูไม่ชอบอะไรอะกูชอบเยลลี่
อร่อยดีนะ
เหนื่อยชิบหาย
เนื้อมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
ไป
แม่เฮียเยลลี่เมื่ออร่อยนะไอ้สัตว์ใครไม่รู้ผักกูตกไปเพื่อนแล้วเยลลี่ก็ไม่ได้ด้วยไอ้เฮีย
เหนื่อยเหนื่อยแล้วไป
ไปเลยไอ้